สวัสดีค่ะพบกับมาดามมดและรายการภาษา plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย มาดามมดมีคำศัพท์ภาษาไทยที่มีคำว่ากินแต่ไม่ใช่ลักษณะของการกินมาฝากคุณผู้ชมค่ะคำแรก กินนอน กินนอนหมายถึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินและนอนไม่สนใจทำงาน นอนกินแล้วก็กินนอนอ่ะคำที่สองกินแห้ว กินแห้วหมายถึงพลาดจากสิ่งที่หวังไว้สมมติว่าดิฉันกำลังจีบใครบางคนอยู่ค่ะว้ายผู้ชายโอ๊ยหายใจไม่ออกเลยคือไม่รู้ทำไมก็ เพราะว่าคือเธอแบบขโมยลมหายใจฉันไป
ถึงหน้าตาผมจะไม่เอาไหนแต่ ผมรับไม่ได้จริงๆแบบนี้มันน่ากลัว ขอโทษนะพี่
กินแห้ว คำสุดท้ายค่ะกินเด็ก กินเด็กหมายถึงมีแฟนอายุน้อยกว่ามากมักใช้กับผู้หญิงนะคะที่มีแฟนเป็นเด็กอ่ะเดี๋ยวต้องโทรหากันเนี่ย <laughs> ไม่มีสายแต่โทรได้นะ ฮัลโหลเตง นอนยัง ฮัลโหลเฮ้ยทำไมเขาไม่พูดอ่ะทำไมไม่พูดกับเขาบ้างอ่ะ กินเด็กแล้วปวดหัว พบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ